เฮ้ยขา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 ย สบายดีสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง บ่าวนา Channel ยังกำลังย่างไปชื้อกับข้าวนะพี่น้อง อยู่ใกล้เติบนะพี่น้องไม่ได้ไปเฮิงเลย KFC เปิดใหม่ ร้าน KFC เปิดใหม่ คนเต็มร้านเลยพี่น้องเอ้ย พอสิมากินมาได้กว่าได้มากินจักเทื่อ ยังคนเยอะเลยแหละ ร้านใหม่ว่าจะไปซื้อใส่หมูบ่ฮู้ว่าเขาสิขายจักบ่เนาะ เอาสิไปเบิ่งกันเนาะว่าเขาสิขายหรือบ่เนาะไป คนก็ใกล้สิตกแล้วพี่น้อง ทางย่างก็ยาวไกลนะพี่น้อง คนก็สิตกแหละ หัวหน้าก็สิย่างไปซื้อบ่ได้อยู่ใกล้อยู่เด้อ หลายอันนี้ หลายเมตรอยู่ เกือบกิโลพู้นแหละ ออกกำลังกาย ตอนแลงๆเนาะเพราะยังบ่เคย ย่าง ไปซื้อจักเทื่อมันอยู่ใกล้เติบเนาะก็เลยบ่ค่อยมีโอกาสเนาะแต่วันนี้เนาะหัวหน้าสิไป มีบรรยากาศตอน แลงๆเนาะของใน กรุงเทพเนาะแถวบ่อหน้าอยู่เนาะ ใกล้เลยพี่น้องใกล้แล้ว ใส่บ่ได้ขายแล้วนี่ เอ้าเขาปิดบ่ตลาดนี่ อันนี้เป็นรถไฟฟ้าเนาะขึ้นเป็นรถไฟฟ้าเนาะนี่เนาะ น่าคิดว่าเขาปิดเนาะ อ๋อเขาบ่ได้ขายพี่น้อง เฮ้ยขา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 ย โอ้จักบาทครับ แล้วเนี่ยครับ
อันนี้6อันนี้5อันนี้30
ไม่มีไส้เหรอครับใช่
ไส้หมด อันนี้เนื้อปะคะเนื้อหมูค่ะ
เอาสอง
วันนี้จับไปประกอบเสร็จแล้ว2,500ซื้อแค่2 อันเอง
ขอตำป่าครกหนึ่งครับ ได้มาเรียบร้อยนะพี่น้องตำปลากับหมูอย่างเนาะ ในบรรยากาศตอนแรก เป็นบรรยากาศตอนแรงๆเนาะของ คนลาวที่เฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะก็ มาชื้อกับข้าว ปกติบ่น่าสิมาแต่ตอน ไปธุระอาสิน่าสินั่งรถไฟฟ้าก็ รถไฟฟ้าอยู่เทิงเห็นบ่ ได้มาซ่องทุ่งเนาะ ฝนก็มันก็ตกยักยักอยู่เนาะพี่น้อง ย่างออกกำลังกายเนาะ โอเคพี่น้องมาฮอด ห้องเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวมานี่มาฮอดห้องกันเนาะพี่น้องเนาะวันนี้บ่น่าก็มาฮอดห้องเรียบร้อยเนาะ ก็เลยไปเปลี่ยนเสื้อมาใหม่ ว่าเพิ่งเลิกงานเนาะ เดี๋ยวเราจะมากินกันเนาะว่ามีหยังแหน่เนาะที่เขาบักใหญ่มาได้พี่น้อง การใช้ชีวิตเอาเฮ้ย อยู่ไทยก็ไม่ใช่แล้วพี่น้องเลย นี่ตำปลา อันนี้เป็นหมูนะพี่น้องหมูอันหมูอย่างเนาะ110 บาทพอได้ฮะ สองอย่าง110 บาทเนี่ยมันก็แพงช่วงนี้
เอาราคาที่หาวะ
บอกอันหนึ่ง60อันหนึ่ง50อันนี้ตำปลาเนาะสั่งเขาเผ็ดๆนี่พี่น้อง มากินของกันเนาะ
เจ้าดีใครบอกฮะปะ
หมูย่างเนาะ แล้วก็มี ตำปลาเนาะ นาบดำนาบนาสีดำความเครียดนิดนึงเพราะว่าเพิ่งเลิกงานเนาะพี่น้องเพิ่งย่างไปใกล้ๆมันเมื่อย แต่ก็มีติ๊บเข่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะมากินจะคำให้พี่น้องเบิ่งเนาะไปลงมือกันเลยมาได้พี่น้องเด้อ เขากินหนาลงกันเขาอ่อนๆเลยนะพี่น้อง อย่ากินเยอะนะลูก เจ้านี้มันเฮ็ดแซ่บแซ่บละ
ประมาณ40
ตำปลา40 บาทตำปลา ครับ
ยังมีวากิวอยู่ปะ
นี่ คิวที่ 14 มาพี่น้องมา กินข้าวแลงนำบ่าวนาเนาะ กินแล้วบ่าวนาก็เลิกงาน 6 โมงเนาะ เนาะ บ่าวนาก็สิลาไปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่ได้มักบ่ได้ฮักก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ่าวนา Channel ให้เด้อ แล้วบ่าวนาจะเจอกันในคลิปหน้าเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวนาขอกล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ